คลิปนี้นะครับ เราจะมาหาทรัพยากรในการนำมาใช้ในแอปพลิเคชันของเราจาก flaticon นะครับ และก็แอนิเมชันสวยๆ จาก lottie นะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย เมื่อถ้าเราพร้อมจะชมกันแล้ว เราก็มาชมกันเลยครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็คงต้องขอพูดถึงแอปเก่าที่เราทำกันคราวที่แล้วก่อนนะครับ แอปเก่าที่เราทำกันคราวที่แล้วเนี่ยก็เป็นโปรแกรมไฟฉายนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เราเสียโปรแกรมนะครับ หรือจำนวนโปรเจกต์ที่เราต้องใช้ใน Thunkable ที่เรามีจำกัดอยู่เพียง สิบ โปรเจกต์เท่านั้นนะครับครูมดก็จะแก้ไขจากตัวโปรแกรมเก่าเลยนะครับ ซึ่งเราตั้งชื่อว่า ซี เอ ไอ อยู่แล้วนะครับ ก็คือบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับอ่ะทีนี้วันนี้เราจะยังไม่ยุ่งกับโปรแกรมเยอะมากนัก เราจะหาทรัพยากรที่เราจะเอามาใช้ในแอปพลิเคชันของเราครูมดออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับตัวครูมดเองแล้วนั้น ก็ไม่ได้ถนัดในการออกแบบสิ่งเหล่านี้สักเท่าไหร่ เพราะศิลปะค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ ก็ก็จะเราก็จะต้องเลือกใช้ทรัพยากรที่เขามีแจกให้ฟรีโดยไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เราต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใครนะครับอ่ะทีนี้จากการที่ครูมดได้ศึกษานี่นะครับ ตรงนี้มันจะมี Help อยู่นะครับ Help หรือช่วยเหลือนะครับ ก็จะมี Document ให้เราได้เข้าไปศึกษาดูอยู่นะครับ ก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับจากที่ได้ลองศึกษามานะครับ ก็ดันไปค้นพบก็คือทาง Thunkable นั่นแหละแนะนำมานะครับ ก็ไปค้นพบนะครับที่แหล่งในการดาวน์โหลดแหล่งหนึ่งอ่ะทีนี้ครูมดลองลองหาวิธีจำที่ง่าย ๆนะครับ ที่เอ๊ะเราไม่ต้องมาเปิด Document ได้ไหมนะอ่ะวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกทีที่เราเข้าโปรแกรม Thunkable นั่นแหละนะครับ เราจำไม่ได้เราก็พิมพ์คำค้นลงไปใช่ไหมครับอ่ะครูมดก็ไปที่ Google นะครับเผอิญว่าค้นใช้ keyword คำนี้ค้นมาแล้วจะได้ที่เดียวกันนะครับ น่าจะเป็นเว็บใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะอ่ะเราจะใช้คำค้นว่าไอคอนนะครับ ทีนี้บางท่านก็อาจจะงงอยู่นะครับว่าไอคอนคืออะไร อ่ะครูมดก็อธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ครูมดมีไอคอนอยู่ตัวหนึ่งอยู่บนหน้าจอนะครับ ชื่อ Recycle Bin นะครับ ซูมเข้าไปดู ตึ๊บ คำว่าไอคอนคือรูปที่เป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรมครับ อ่าเวลาเราออกแบบแอปพลิเคชันขึ้นมาอันหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือไอคอน และที่สำคัญไปกว่านั้น หรือน่าจะสำคัญพอๆกันนะครับ ก็คือ ชื่อแอปพลิเคชันด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราพัฒนาแอปขึ้นมาแอปหนึ่ง ไอคอนกับแอปพลิเคชันคือสิ่งที่ผู้พัฒนาโปรแกรมหรือพัฒนาแอปเราจะต้องคิดขึ้นมา เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน เหมือนหน้าต่างหรือเป็นสันหนังสือให้เราเลือกใช้โปรแกรมของเรา เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ควรจะต้องคิดชื่อโปรแกรมของเรา เพื่อจะได้ให้ผู้อื่นนะครับสามารถจำได้เนาะว่าแอปพลิเคชันของเราชื่ออะไร กดผิดนะครับ อ่ะเราก็มาที่ แอปที่เราสร้างไว้นะ อ่ะ ถ้าเรามาคลิกด้านบนตรงนี้จะเป็นคุณสมบัติของ อ่า นี่นะครับครูมดขอวงไว้ให้นะ ถ้าสังเกตตรงรูปเฟืองนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราคลิกจนมันเข้มดำแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับดำแบบนี้ อ่าก็จะขึ้นสถานะของ แอปพลิเคชันขึ้นมา description ตรงนี้นะครับเราก็จะใส่พวกรายละเอียด ชื่อเห็นไหมครับมีชื่อให้ใส่แล้วต้องตั้งชื่อไว้ตรงนี้นะ และที่สำคัญเลย ก็คือไอคอนนะครับ เราต้องอัปโหลดไอคอนขึ้นไปตรงนี้ แต่ทีนี้อย่างที่คุณมดบอกไปว่าถ้าเราไม่ถนัดออกแบบเราจะไปเอามาจากไหนได้ไหม อ่า ก็ขอแนะนำเลยนะครับเราก็มาที่ Google กลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ใช้คำค้นว่าไอคอนวรรค ฟรี ฟรีนี่คือไม่เสียตังค์อ่า เราก็ enter ได้เลยนะครับ จะพบกับเว็บเว็บหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าคุณมดออกเสียงผิดก็คงต้องขออภัยนะครับก็คืออ่านว่า flaticon หรือเปล่านะครับ flaticon นะ เปิดขึ้นมา จะได้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สี เขียวๆเหลี่ยมๆเป็นสามเหลี่ยมนะ เมนูที่เราจะเข้าไปเลือกใช้นะครับก็คือเมนูที่ชื่อว่าไอคอน เข้าไปดูเลย ก็เลือกที่ไอคอน เขาก็จะมีไอคอนให้เราเลือกมากมาย ทีนี้จุดประสงค์ที่ครูมดทำแอปพลิเคชันขึ้นมาก็คือจะทำสื่อการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการจดจำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะต้องนึกก่อนว่า จะใช้ ไอคอนที่มีลักษณะไหน อันนี้ครูมดจะประยุกต์เลยนะครับ ก็คือหนึ่งเราจะมาทำ ไอคอนของ ไอคอนของโปรแกรมด้วย อ่ะ แล้วเราจะมาประยุกต์ใช้หาข้อมูลเพื่อจะทำ รูปที่เราจะเอามาใช้ในโปรแกรมด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถหาพร้อมกันทีเดียวไปได้ควบคู่ไปได้เลย นะครับ ก็ สามารถพิมพ์คำค้นได้บริเวณนี้ สมมติครูมดจะใช้ข้อมูลคำศัพท์เกี่ยวกับ สิ่งของ สิ่งที่เราควรรู้ก็คือ keyword ว่าสิ่งของจะแปลว่าอะไร มดก็จะใช้คำว่า item ก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือก เราก็เลือกเข้าไป แทน ก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวค้นเกี่ยวข้องกับคำว่า item อยู่เยอะ ใครท่านใดที่ชอบสี ที่มีสีนะครับ เราก็จะเลือกเลือกที่มันเป็นสี แต่ถ้าชอบขาวดำก็อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ เราจะอยู่ในกลุ่มที่สามารถโหลดได้ฟรี เราจะเลือกอันที่โหลดฟรีเป็นหลัก ลองเลือกสักอันหนึ่ง อันแรกลำดับแรกลำดับแรกเราเลือกไอคอนก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ไอคอนอะไร ที่เกี่ยวกับกลุ่มในการท่องคำศัพท์ของเรา อย่างในกรณีครูมดเนี่ยครูมดก็จะเลือกเป็น กลุ่มที่เกี่ยวกับสิ่งของหรือคำว่า item และไอคอนอะไรที่จะเป็นสัญลักษณ์แทนแทนแอปพลิเคชันเรา ครูมดก็เลือกอันนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะ สังเกตมาว่าถ้ามันมีออเดอร์ฟรีนี่นะครับ ดูดีๆนะ ถ้ามีออเดอร์ฟรีตรงนี้แปลว่าเราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ มีฟรีดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ ก็คลิกฟรีดาวน์โหลดมาได้เลย หรือจะคลิกขวาแล้วก็ save as ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครูมดโหลดไปแล้วนะ ทีนี้เวลาเราตั้งชื่อก็สำคัญนะครับ ว่าอันไหนเราใช้เป็นไอคอน เราก็จะตั้งชื่อว่าไอคอน มดตั้งชื่อว่าไอคอน item นะ โอเค แล้วเราก็เลือกมา เซฟนะครับอ่ะพิมพ์ผิดนี่นะ item เซฟนะครับ มันเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดเลย แล้วเราก็เอามาใช้ ทีนี้วิธีการเอามาใช้ก็ไม่ยากครับ ครูมดจะมาที่ เราเลื่อนลงมานะครับ scroll เมาส์เลื่อนตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับ เราจะเลื่อนลงมาที่ เมนูไฟล์นะครับ ไฟล์ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือก Choose File ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าครูมดได้อัปเกรดอัปเดตอัปเดตไออัปโหลดไอคอนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขออภัยลิ้นพันกันนิดนึงนะครับอ่ะ ครูมดได้อัปโหลดไอคอนขึ้นมาไว้บ้างแล้ว อ่ะก็ตอนนี้มีอยู่สองอัน ลองอัปโหลดขึ้นมานะครับ ไอคอน item ทันไหมครับ ทวนอีกครั้งอ่ะ choose file ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ choose item choose file ที่ที่ที่เราเลือกรูปภาพที่เราเลือกหรือไอคอนที่เราเลือกขึ้นมานั่นเอง อ่ะ สังเกตไหมครับ เมื่อเราอัปโหลดขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะทำการเพิ่ม ตัวไฟล์ที่เราอัปโหลดหรือรูปภาพหรือทรัพยากรที่เราอัปโหลดขึ้นมา ที่ครูมดใช้คำว่าทรัพยากรเดี๋ยวเราจะเจออีกอย่างหนึ่งครับ อ่า ขออภัยนี่เด้งนะครับ แอนตี้ไวรัสเด้ง อีกอย่างที่เราจะเอามาใช้กันนะครับ ก็น่าจะเหมาะเหมาะเหมาะมากสำหรับการทำ ซี เอ ไอ ก็จะยังอยู่ที่ flaticon เราจะมาลองใช้ Animated Icon ดูนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเป็น flaticon เนี่ย ตัว Animated Icon เนี่ยก็เขาจะไม่ให้เราดาวให้เราดาวน์โหลดฟรีนะครับ อืม ไม่ฟรี หรือเขาล็อกไว้ ใครสักพวกเราสามารถทำ Animated Icon นะครับ จาก โปรแกรมที่ชื่อว่า After Effects ได้ แล้วก็ต้องเซฟไฟล์เป็นนามสกุล JSON นะครับ ทีนี้ เมื่อ flaticon ไม่ให้ดาวน์โหลด เราก็จะเจออันนึงอยู่ตรงนี้ครับ เขาบอกว่าอันเนี้ย สามารถดาวน์โหลดได้จากที่นี่นะ อันนี้สามารถคลิกลิงก์ได้นะครับ อ่ะแต่พูดยาว Animated Icon อะไรลืมอธิบายเลยนะครับ Animated Icon ก็คือไอคอนที่มันสามารถขยับได้ มันคือรูปที่ขยับได้นั่นแหละ นี่ครับ ถ้าเราชี้นะ มันจะขยับ ดาวน์โหลดได้ด้วยแฮะ แต่ไอ้โปรแกรมที่เป็น JSON ตรงนี้จะสำหรับ flaticon จะโหลดไปได้นะครับ ก็จะล็อก JSON ไว้ เห็นไหมครับ จะโหลดได้เป็น GIF เป็น เอ็ม พี จี เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็เป็น พี เอ็น จี ซึ่งเราไม่สามารถเอามาใช้ใน Thunkable ได้ เพราะฉะนั้นเราจะตามไปที่ Lottie นี่นะครับ เราคลิกตรงนี้เลย เราจะตามไปที่ Lottie สัญลักษณ์ของ Lottie ก็จะประมาณนี้ Lottie ก็เป็นเว็บที่ทำแอนิเมชันนะครับ มีก็อยู่ด้วยกันหลายกลุ่มด้วยกัน แต่ที่ครูมดจะแนะนำต่อไปก็คือจะเป็น น่าจะเดาได้นะครับ ก็คือ Lottie File นั่นเอง อันนี้นะครับ ก็ตามลิงก์ไปนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ล็อกอินนะ ก็อาจจะมีการขอให้เราล็อกอินตามเขาเข้าไปสักนิดนึงนะครับ <laughs> เราเราก็อนุเคราะห์เขานิดนึงนะครับไหนๆก็จะขอใช้ฟรีอยู่แล้ว เราก็มาเลือกที่เมนูแรกเลยนะ อันนี้นะครับ Discovery คือการค้นหาการค้นพบนั่นแหละ เราก็จะเลือกที่ Free Animation นะครับ บอกแล้วผมจะใช้ฟรีไว้ก่อน โอเค เข้าไปเลือก ก็จะมีแอนิเมชันให้เราเลือกเยอะเลย เราสามารถค้นหาได้ที่ช่อง search เหมือนกันนะครับ เหมือนแฟตเหมือน เหมือน flaticon เนาะ เลือกได้ที่ช่องค้นหา เมื่อกี้ครูมดยังใช้กลุ่ม item อยู่ แล้วก็สมมุติครูมดอยากได้ item ชื่อดินสอ อ่า ดินสอศัพท์มันก็น่าจะเป็น pencil เนาะ ผิดถูกเปล่าไม่รู้ น่าจะถูกนะครับ อ่าถูกนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ค้นหา search ขึ้นมา ก็จะมีภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันนะครับ ของดินสอขึ้นมาให้เราเลือกเยอะเลย ลองเอาเมาส์ไปชี้ดู นี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราชอบอันไหนบ้าง คือถ้าเราซัมทำ ซี ไอ ท่องศัพท์เนี่ย ถ้าเป็นรูปที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ยนะครับ มันจะดูน่าสนใจกว่ารูปที่นิ่งๆ เพราะฉะนั้นครูมดก็เลยแนะนำว่า เราใช้รูปเคลื่อนไหวมาประกอบ ซี ไอ น่าจะดีกว่า ก็จะลองเลือกมาสักอันหนึ่ง ทีนี้ก่อนที่เราจะเลือกนะครับ ครูมดจะให้ดูกลุ่มการจัดกลุ่มตรงนี้นิดนึง สังเกตตรง price นะครับ หรือราคานั่นเอง อ่า ครูมดจะเลือกตรงนี้ก่อนให้มันเป็นกลุ่มที่เป็นฟรีนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้มีแต่ของฟรีขึ้นมาให้เราเลือกโหลดครับ อ่า พอเราเลือกฟรีปุ๊บก็จะซอสเฉพาะ หรือจะเรียงเฉพาะ เอ่อ animated นะครับ animation ที่เป็นของฟรีขึ้นมา อ่ะ ทีนี้เวลาเราเลือกคำศัพท์เนี่ย เราต้องพิจารณานิดนึง ว่า เอ่อ อย่างรูปนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราเอามาถามว่า what is this อันนี้มันตอบยากนะ เพราะอันนี้มันมีทั้ง ruler แล้วก็ pencil อยู่ในรูปเดียวกัน มันจะตอบยาก เพราะฉะนั้น ครูมดก็ให้เทคนิคไว้นะครับ ว่าประมาณว่าถ้าเราจะเลือกมาทำบัตรคำศัพท์หรืออะไรพวกนี้เพื่อเพื่อฝึก การท่องศัพท์ท่องจำศัพท์ เราก็ควรเลือกรูปที่เห็นได้ชัดเจนนิดนึง อย่างอันเนี้ยเราก็จะ มองว่านี่มีหนึ่งคนนะ แล้วก็มีดินสอด้วยนะ มันจะเป็นคำศัพท์คำว่าดินสอหรือเปล่านะ อ่า นี่คือสิ่งที่เราต้องคิด เพราะฉะนั้นก็เลือกอะไรที่เป็นดินสอที่ชัดเจนชัดเจนนิดนึง อ่า อย่างเช่น เลือกอันนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบอันไหนก็เลือกมา ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ ให้เราทำการเลือกดาวน์โหลดนามสกุล lottie json นะครับ ต้องนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ เอ่อเอามาใช้ใน Thunkable ได้ เราก็ทำการดาวน์โหลดเลย นี่นะครับ เซฟมาแล้ว ขั้นตอนต่อมาครูมดก็จะมาที่เหมือนเดิมครับ เราก็สามารถทำการ choose ไฟล์ แล้วก็เลือก Pencil ขึ้นมาได้ ทีนี้ เวลาเราจะอัพขึ้นมาเนี่ย ก็เมื่อกี้ครูมดลืมตั้งชื่อเนาะตอนเซฟนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนิดนึง ให้รู้ว่ามันเป็นคำศัพท์คำไหน แล้วมันเคลื่อนไหวหรือเปล่า หรือจะตั้งเป็น pencil เฉยๆก็ได้นะ ผมมดตั้งเป็น pencil เฉยๆแล้วกันนะครับ pencil dot json แล้วเราก็เลือกไฟล์นี้ขึ้นไป เปลี่ยนชื่อก่อน นะครับ ทีนี้เวลาเราเอามาใช้ เวลาเราเอามาใช้นะครับ ถ้าเป็นไอคอน เราก็มาเลือกที่ set icon นะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลด แล้วก็เลือกไอคอนตรงนี้ได้เลยนะ แหมไอคอนนี่สามารถต้องอัปโหลดแยกนะครับ ไม่สามารถใช้ในนี้ได้เลยนะครับ ต้องอัปโหลดแยกนะ ของไอคอนเราเป็นอันนี้นะ นะครับ เราก็เลือกมา ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เห็นไหมครับ เป็นชื่อชื่อไฟล์ไอคอนแหละ แล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมา ตั้งชื่อสักนิดนึง Word Game นะครับ เราก็หลอกว่าเป็นเกมไว้ก่อน ทั้งๆที่มันเป็น ซี ไอ นะครับ Word Game Item นะครับ พิมพ์ผิด ขอไป <laughs> Word Game Item นะครับ อันนี้เราก็อาจต้องอธิบายนิดนึงว่ามันเป็นเกมเล่นยังไง ส่วนด้านล่างนี้นะครับ เอ่อ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ซับซ้อนนิดนึงนะ ถ้าเป็น Android เนี่ยก็จะมีการเซตเวอร์ชัน อ่ะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ Game to learn English Word เนี่ย ตามนี้ เราก็เซตค่าโปรแกรมไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปติดตั้งเนี่ย ก็ ก็จะขึ้นข้อมูลรายละเอียดตามนี้ ในสมาร์ทโฟนของเรา อ่ะ อันนี้เป็นส่วนของการเซตค่าโปรแกรมนะครับ เราได้ไอคอนมาแล้ว อันนี้เราจะไม่เห็นจนกว่าเราจะเอาโปรแกรมไปติดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะเห็นอยากคาดหวังอยากเห็นอะไรวิวอะไรเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเข้ามาครั้งต่อไป คุณมดลอง refresh ครั้งหนึ่งไม่รู้มันจะขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงตัวตุ่นนี้นะครับ คือถ้าเราบางทีเราไม่เซตไอคอนจะขึ้นเป็น เป็นตัว Thunkable ให้เรา ผมก็ลอง refresh สักทีหนึ่งครับเพื่อมันจะขึ้น ดูที่มันขึ้นไหมนะครับ ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นไอคอนที่เราอัปโหลดขึ้นไปเมื่อกี้ อ่า ยังโชคดีที่เรายังเห็นไอคอนของเรานะครับ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ ทีนี้คุณมดขอเปิดสกรีนเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ เราจะคลิกเพิ่มสกรีนที่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ หรือเราจะเลือกที่ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มสกรีนได้เหมือนกัน เอ๊ะ อยู่ไหน เพิ่มไม่ได้นะครับ น่าจะต้องเพิ่มจากที่เดียวคือตรงนี้แล้วนะครับ ผมมันสับสนนิดนึงนะครับ กับกับคนละอีกเวอร์ชันหนึ่งมันสามารถเพิ่มตรงนี้ได้ ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันสับสนกับอะไร อ่ะ ก็คลิกบวกสกรีนขึ้นมาอันหนึ่งครับ เขาก็จะถามว่า จะใช้สกรีนเปล่าหรือจะใช้สกรีนที่เราเก็บไว้ อ่ะ อันนี้คุณมดขอใช้สกรีนเปล่าไปก่อน ทีนี้เราก็จะมีสกรีนสองสกรีนนะครับ เป็นสกรีนหนึ่งกับสกรีนสอง อ่ะ ซึ่งสกรีนที่ครูมดจะใช้เนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะสาธิตนิดหนึ่งก็แล้วกันจะไม่เยอะนะครับอ่าเดี๋ยว เอาไฟล์ที่มาใช้เสร็จปุ๊บก็ครูมดก็จะเลิกนะครับ <laughs> สับจก็จะจบสำหรับคลิปนี้ โอเค อ่ะ ก็ ขอ แบ่งเป็นสองส่วนก่อนกันละกัน ครูมดก็จะแบ่ง row เป็นสอง row นะครับ สังเกตว่าเมื่อเราเพิ่มสกรีนขึ้นมานะครับ ตัว hierarchy หรือตัวต้นไม้ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาในตัวดีไซน์ด้วย มดต้องการสอง row นะครับ ครูก็มดก็ใส่ไว้ที่ สกรีนสองก็จะมี row สามกับ row สี่ซึ่งแบ่งเป็นด้านบนกับด้านล่าง ซึ่ง ครูมดก็จะแนะนำให้รู้จักกับ component อีกสอง component ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ component แรกก็คืออยู่ในกลุ่ม Image นะครับ ครูมดเอาวางด้านบน อีก component หนึ่งนะครับ ขอลากมาทีเดียวเลยนะ คือ component สังเกตไหมครับว่า Animation โลโก้คุ้นๆนะ มันก็คือ Lottie นี่เอง สัญลักษณ์ของแอป Lottie นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น สำหรับส่วนนี้ของ Thunkable ก็คือ Lottie เป็นผู้พัฒนาเป็นผู้ช่วยพัฒนานั่นเอง ก็เหมือนเป็นเครือๆกัน นะครับ อ่ะหมดก็เอา Animated มาใส่นะครับ คือตอนนี้เราใส่ไว้แล้วให้เราบอกให้มันเต็มแค่ไหนก็เต็มแค่นั้นนะครับ ทีนี้การเอา ทรัพยากรที่เราเอามามาใช้นะครับ เราก็เลือก component นั้นก่อน ในกรณีแรกเป็นรูปภาพครับ ผมขอเลื่อนตรงนี้ให้ดูชัดๆนะครับ ให้ให้เราสังเกตทั้งสองฝั่งนะ นี่นะครับ ไฟล์ฝั่งนี้นะครับ กับไฟล์ที่ขึ้นมาให้เราเลือก จะเหมือนกันนะครับ มันคือที่เดียวกัน อ่า ลองไอคอนก่อน ชื่อเหมือนกันได้ด้วยอ๋ออันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ Open Book ไม่ได้นะครับ เป็น JSON จะเปิดใน Picture ไม่ได้นะ ถ้าเป็น พี เอ็น จี จะเปิดได้นะครับ เห็นไหมสองอันจะเหมือนกันเลย ลบทิ้งได้นะครับ สมมติคุณมดเลือกอันบนแล้วกันนะ เราก็จะพบว่าเราจะได้รูปขึ้นมาหนึ่งอันแล้ว เย้ อันต่อมา แอนิเมชันใช้ไงก็เหมือนกันครับ ก็จะมีไฟล์ให้มันขึ้นมาให้เราเลือกเหมือนกัน แต่ทีนี้เราจะเลือกเป็นนามสกุล JSON นะครับ อ่า ก็จะเปลี่ยนเป็นแอนิเมชันขึ้นมา และก็จะเหมือนวัตถุอื่นๆ แบบคราวที่แล้วที่เราทำไฟฉายนะครับ ก็จะมีการเซตค่าความสูง อ่า height กับ width นะครับ สองอย่าง อ่า เราก็สามารถเลือก relative ก็ได้อ่ะ สมมติมดขอแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าจอนะครับ ห้าสิบเหมือนกันใช่ไหมครับ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้น ถ้าเราเมาส์ไปคลิกทีหนึ่งมันจะหยุดด้วยนะครับ แต่สามารถแต่สมมุติว่าต้องการเยอะๆสัก แปดสิบ ใหญ่นิดนึง เราก็จะเห็นว่ามันใหญ่ขึ้นนะครับ รูปภาพก็เช่นกันครับ มีให้เลือกเซตไว้กับไฮความสูง <laughs> ความสูงกับความกว้างเช่นกันนะครับ โอเค เป็นครับสำหรับการหาทรัพยากรมาใช้ไม่ได้ยากเลยเห็นไหมครับ ก็ถ้าใครเชี่ยวชาญพอจะทำเองได้นะครับ ก็ แนะนำสามารถทำมาขายใน flaticon กับ lottie ได้นะ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับครูมดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ มีข้อติชมอันใดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูมดได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ครูมดด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ